ที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา
สวัสดีครับ ว่าง วาไรตี้นะครับผมวันนี้เรามาคุยเรื่องประเด็นเกี่ยวกับที่กำลัง ร้อนแรงในโลกออนไลน์ในปัจจุบันตอนนี้นะฮะก็คือ มีกรณีที่คนเปิดคลับเฮ้าส์นะฮะพูด ดูถูกเหยียดหยามคนภาคอีสานนะครับผม ก็ ผมเห็นคลิปแล้วก็รู้สึกว่า อืม เหมือนกันดูถูกแบบว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปกันนะครับผมหลายคนอาจจะเห็นคลิปนี้แล้วล่ะ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ผิดที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา
ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
จริงครับ
จริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะ เราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะ
ขอเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ คือคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุสิบสองนะคะ สิบสอง
คืออันนี้อันนี้จริงนะก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร
ใช่ครับแม่ยังเป็นเด็กอยู่เลย
แล้วพ่อก็หาไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอีสาน
อืมวันนั้นน่ะที่กูเจอสองตัวอีคนอีสานก็ตัวนั้นนั่งกินกล้วยถ้าเกิดกูเจอตอนดึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะกูนึกว่าผี ผู้ผีฟ้า กล้าตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำธรรมดานะ
เรียนความมั่นใจในตัวเอง
ไอ้เนี่ย
หน้าตาเหมือนกับผีเสื้อสมุทรคนอีสาน
ดำแบบดำสกปรกกับดำแดดเพราะแบกปูนไหนแล้วก็ย้อมผมทองครึ่งนึงผมดำครึ่งนึงบ้าน
ยอมผมทองปะ
มึงเหรอใครเป็นแฟชั่นสไตล์นี้ให้มึงเนี่ยฮะ
ตั้งแต่ผมเจอคนอีสานทำให้อยากให้ผมเข้า เค เอฟ ซี ตลอดไปโสโครกมุมมาจับจับจับข้างๆหูแต่จะตก
วัฒนธรรมและประเพณีของเราอ่ะ คือการด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ
ใช่ครับ
ใช่
คือคนอีสานอ่ะเกิดมา เขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียงด้วยถ้าคือผมมาได้ทำการอ่ะเอาเงินฟาดหัวคนอีสานไปแล้วสองคน
แล้วมึงฟังนะคนที่ทวิตบอกว่าต่อให้พวกกูขอโทษก็ไม่ให้อภัยกูไม่มีวันขอโทษพวกคนอีสานกับมึงหรอก
มึงฟังกูนะไม่ว่าต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหนกระ กูจะไม่ขอโทษกูก็จะด่ามันออกไลฟ์สด
เออ
เซ็นเซอร์เยอะ
พวกมนุษย์สเปโตอ่ะ
นะพี่นะพี่ผมขอตอบนะพี่
<laughs> มีคำ
พวก
ผมขอถามหน่อยนะว่าถ้าอีสานดีจริงจะมาอยู่กรุงเทพทำไมไอ้ควาย
ที่เผยแพร่ไม่ได้เยอะเลย
ไม่และกูขอเสริมพี่ปั๊กหน่อยว่าที่พี่ปั๊กเขาบอกยุคก่อน
เออ
หนึ่งหมื่น บี ซี คือไอ้พวกมนุษย์สเปโตที่อยู่ในยุค รอดมาได้จากยุคครีเทเซียสแต่ที่แย่งอาหารพวกแบบว่าสเตโกซอรัสแดกอ่ะ
ถ้ายุคเออเออใช่ใช่ใช่เพราะยุคครีเทเซียสนี่คือยุคเริ่มปลายของเออไดโนเสาร์แล้ว
ใช่เพราะว่าคนอีสานมันแดก
พี่พักแต่พวกอีสานมันก็โง่อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมาพัฒนาให้พวกพวกเราอ่ะที่อยู่กรุงเทพดูสูงขึ้นที่มันมาอยู่เนี่ยเพราะมันมาเป็นลูกน้องพวกผมตลอดเลย
ใช่เพราะมัน มาก่ออิฐก่อปูน ค่าแรงวันละสามร้อยใช้วันละพันแม่งก็ทำเพราะพวกที่นี่
ก็ใช้ ทนแดดทนฝนได้อยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะตะโกนด่าให้ดูนะ มันจะมีเหมือนกับว่าคนอ่ะจัดแต่งสวนใช่ไหมเป็นคนอีสานอ่ะเขากำลังเข็นแบบโอ้ตัวเหงื่อท่วมๆแล้วกูมองจากมุมมุมกูกูดูว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะไม่ได้เหยียดนะแต่ว่ามันเป็นจริงๆ
ใช่ครับ
คนอีสานตัวไหนอ่ะแล้วมึงรอดูนะว่ากูคนจริงไม่คนจริง คนอีสานตัวไหนมึงพูดมาเลยที่อยู่บนเนี้ยคนไหนอยากได้ตังค์ใช้ กูจะตังค์ฟาดหัวมัน
ผมครับผมครับ
อืมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปต้นฉบับนะครับที่ มีการพูดถึงประเด็น เกี่ยวกับการดูถูกเหยียดหยามคนอีสานนะครับก็ ผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วก็ มีสายเลือดอีสานประมาณครึ่งหนึ่งฮะเพราะพ่อผมเป็นคนภาคกลาง แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยสำหรับการดูถูก คนอีสานนะครับผม อืมเพราะ แต่ละคนเนี่ย คุณค่าของความเป็นคนก็เท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหน คนธรรมดาคนรวยก็ มีค่าเท่ากันและก็ ไม่ว่าจะเป็นคน เร่ร่อนคนอะไรก็ คุณค่าความเป็นคนเท่ากันนะ แล้วก็ สำหรับคนที่ออกมาพูดเนี่ยผมคิดว่าเขา ค่อนข้างที่จะอยากดังนะ ซะส่วนใหญ่ เพราะ มีการพูดถึง การไปออกโหนกระแสนะครับ พวกนี้อยากออกทีวีนะครับผม อยากเป็นที่รู้จักของคนนะก็ อยากจะไปออกโหนกระแสใช่ไหม ถ้าไปออกนะ รับรองพวกนี้ไม่เงียบ ไม่พูดไม่กล้าพูดหรอกไม่กล้าด่าต่อหน้าหรอกเชื่อเหอะ คุณด่าต่อหน้าก็เท่ากับ เป็นการหมิ่นประมาทซึ่งหน้านะครับผม โดนคดีนะฮะ พวกเนี้ย พอไปหน้าจ่อยหมดรู้เท่าไม่ถึงการหรอกเชื่อเหอะ ไม่มีการที่จะมาโชว์พาวหรอกอันนี้มันเก่งในโลกโซเชียลแล้วพวกนี้หน้ามันยังไม่กล้าเปิดเผยเลย ถ้าไป เจอกันเนี่ย รับรอง เงียบเป็นหมาเหงา พูดง่ายๆ บอกได้เลย อยากดังใช่ไหมอยาก หิวแสงพวกหิวแสงไง บอกตรงๆเลย คนเราจะดังได้ต้องดังในทางที่มัน ที่ถูกที่ควรนะไม่ใช่แบบว่าดังเพราะการดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเป็นที่รู้จัก ไม่งั้นก็ มันเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมสังคมมันทุกวันนี้มัน ไม่น่าอยู่อยู่แล้วยิ่งทำให้มัน ตกต่ำขึ้นไปเรื่อยๆพวกนี้ เหมือนพวกเดนสังคมอ่ะพูดตรง จะหาว่าผมพูดแรงไปไหมก็ก็ได้เออ อย่ามาทำร้ายผมนะผม ป้องกันตัวนะบอกไว้ก่อน พูดตามความจริงนะครับผม แต่ถ้าสมมติ เขาเชิญ คนอีสานเป็นใครก็ได้เป็นตัวแทนคนอีสานไปออกรายการ แล้วให้คนพวกนี้ไปออกรายการแล้วด่าซึ่งหน้าคุณก็ฟ้องหมิ่นหมิ่นประมาทได้เลยเพราะว่า เป็นการหมิ่นประมาทซึ่งหน้านะครับผม อืม ก็มีประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งคนอีสานก็ไม่ได้เป็นแบบว่า ลูกจ้างตลอดนะฮะก็ เห็นหลายๆท่านที่อยู่ในวงการบันเทิงหลายๆท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็มาจากคนอีสานทั้งนั้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตลกซุปเปอร์สตาร์ตลกแนวหน้าของไทยก็เป็นคนอีสานหรือว่า ดาราแนวหน้าของไทยก็ซุปเปอร์สตาร์ก็เป็นคนอีสานนะฮะ คนขอนแก่นคนโอ้ยเยอะแยะ นะครับผม ยังไงก็ ไม่ต้องไปไปเชิญพวกนั้นไปออกรายการหรอกพวกนี้อยากดังนะครับ ฝากไว้เท่านี้แหละ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผม แต่ว่าคลิปเนี้ย มาเพราะนี่แหละหัวเสียครับที่มาดูถูก คน คนเหมือนกันนะอ่ะ จะสูงต่ำวัดกันไม่ได้หรอก วัดกันที่ภูมิภาคไม่ได้หรอกวัดกันที่การกระทำนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ